สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนตามเคยนะคะ กับแนวทางจ้าพี่น้องจ้าแนวทางนะคะ แนวทางลาวสตาร์จ้า แนวทางลาวสตาร์งวดวันที่วันที่หนึ่งนะคะ มาตัวเดียวกันกับแนวทางรัฐบาลไทยเลยจ้าพี่น้องจ๋าตัวเดียวกันเป๊ะๆเลย ออกกันไล่เลี่ยกันเนาะเวลาแนวทางออก เจ็ดสามจ้าพี่น้องจ๋าเมื่อวานเนาะสองตัวล่างเจ็ดสาม สองตัวบน ศูนย์ สามตัวบนเนาะศูนย์หกสองนะคะสำหรับสองตัวก็หกสองนะคะ อีนเจาะไม่เข้านะคะลาวสตาร์ลาวสตาร์งวดวัน งวดวันที่ หนึ่งเนาะ เมื่อวานเจาะลาวสตาร์ไม่เข้านะคะแต่ลาวทีวี บนล่างนะจ๊ะพี่น้องจ๋าลาวทีวีจ้าลาวทีวีบนล่างเลยจ้าตัวเน้น ตัวเน้น เน้นได้ตัวหนึ่งนะคะส่วนศูนย์สอง สองศูนย์ เน้นไม่ถูกนะคะเมื่อวานกับศูนย์สองนะคะแต่ตัวนี้ เป๊ะๆเลยจ้าหนึ่งหกตรงๆนะคะสองตัวบนนะคะกับลาว ลาวทีวีนะคะ สูตรนี้ก็เดินดีนะคะลาวทีวีกับลาวสตาร์เนาะก็ ผัดเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เจาะได้ศูนย์สองนะคะกับสองศูนย์ก็ถือว่า ปังมากๆจ้ะพี่น้องจ้าทั้งบนทั้งล่างนะคะสำหรับตัวที่ยีนเจาะให้นะคะ ก็ตัวเด่นสอง สองตัวเนาะก็เจาะให้เด่นละห้าคู่เท่านั้นนะคะเด่นละห้าคู่ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ เมื่อวานเมื่อวานวันที่หนึ่ง สำหรับลาวพัฒนาก็มานะคะเมื่อวานลาวพัฒนาก็ เจาะแตกนะคะเมื่อวาน ก็ ดีใจกับ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านด้วยนะคะ นี่จะลาวทีลาวพัฒนาเมื่อวานเนาะสูตรวัดใจนะคะ ได้ตัวเน้นด้วยนะคะ แนวทางมาแปดเจ็ดนะคะแปดเจ็ดกับเก้าแปดยีนเจาะได้เจ็ดแปดนะคะ ตัวนี้เลยจ้าตัวที่เน้นให้ที่ขีด ขีดเส้นข้างล่างไว้ให้นะว่าชอบนะคะ มาจ้าพี่น้องจ้าลาวพัฒนาเมื่อวานจาก งวดก่อนก็หลุดไปเนาะก็ ตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับวันนี้ก็มาแล้วนะคะสำหรับวันที่หนึ่งเนาะก็ ก็โอเคนะคะมาคู่หนึ่งก็ยังดีไม่มานะคะ มาสองตัวบนเนาะ ส่วนส่วนฮานอยนะคะฮานอยงวดวันที่หนึ่งนะคะก็ ปังมากๆนะคะสำหรับสูตรหนึ่งเม็ดเดียว สูตรหนึ่งเม็ดเดียวมา สองรอบเลยจ้าเน้นรอบให้เนาะเมื่อวานเน้นรอบให้นะคะรอบพิเศษกับรอบ วี ไอ พี นะคะมาทั้งสองรอบนะคะ บนล่างบนล่างทั้งสองรอบเลยจ้ะพี่น้องจ้าเมื่อวานเนาะ ปังมากๆค่ะเมื่อวาน ก็ ตัวเลขทุกตัวก็อาจมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ ก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าเสมอไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะคะฮานอยเมื่อวานนี้ ที่จริง สี่หนึ่ง ด้วยนะคะแต่ที่ยีนลงลงคลิปไปให้แล้วนะคะสำหรับฮานอยสูตรหนึ่งนะคะยีนลืมติ๊กสี่หนึ่งให้ด้วยนะคะตัว หนึ่งสี่นี่ค่ะ หนึ่งสี่สี่หนึ่งเนาะตัวกลับเนาะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับสำหรับรอบพิเศษรอบพิเศษมาหนึ่งสี่ตรงๆนะคะ กับหกหนึ่ง ตัวกลับหนึ่งหกนะคะ ยีนเน้นให้พิเศษนะคะพิเศษกับ วี ไอ พี สองรอบนะคะสำหรับดินหนึ่ง มาเป๊ะเลยจ้ะพี่น้องจ๋า หนึ่งสี่หกหนึ่ง คือสายรูดอย่างเดียวค่ะรูดหนึ่งเพราะว่าตัวเด่นตัวเดียวเนาะรูดอย่างเดียวเลยจ้ะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับก็คือยกเลยเนาะรูด รูดอย่างเดียวจ้ะพี่น้องจ๋าสองรอบรอบพิเศษกับรอบ วี ไอ พี จ้ะ บนล่างทั้งสองทั้งทั้งสองรอบเลยนะคะ เมื่อวานพี่น้อง เอฟ ซี ก็น่าจะ โชคดีกันหลายคนอยู่นะคะ วันนี้ยิงก็จะมาตามลาวสตาร์ให้เหมือนเดิมนะคะลาวสตาร์กับลาวทีวีนะคะ ไปพร้อมๆกันเลยจ้า สูตรนี้เดินดี ลาวทีวีกับลาวสตาร์มักจะมาด้วยกันเนาะบางทีก็มาด้วยกันบางทีก็ผัดกันมาจากพี่น้องจ๋าก็ยังดีนะคะก็ เปลี่ยนกันเข้าเปลี่ยนกันออกเนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ หลุดก็ไม่ถึงกับหลุดหมดเนาะสตาร์หลุดแต่ทีวีก็มาเมื่อวานทีวีก็มามาก่อนก่อนสตาร์เนาะก็คือว่าโอเคมากๆนะคะ ลาวทีวีจะมาก่อนนะคะ ก็รอบแรกนะคะก็ โอเคมากๆจ้ะ สอง บนล่างเลยเนาะ วันนี้วันที่สองนะคะ วันที่สองเดือนสามปีหกสี่จ้า กับแนวทางนะคะ ลาวสตาร์ สูตรสอง บวก ลาวทีวีนะคะ บางคนก็เอาไปบวกกับลาว เอช ดี ด้วยเนาะ แต่ส่วนมากก็มานะคะก็ก็มาบ้างเนาะแต่ส่วนมากสตาร์กับลาวทีวีจะมาด้วยกันยิงก็เลยเน้นให้ลาวสตาร์กับทีวีสอง สองลาวเนาะสำหรับลาว เอช ดี พี่น้องก็ ไปลุ้นต่อได้นะคะ วันนี้วันนี้สูตรสองสำหรับลาวสตาร์บวกลาวทีวีก็มีเด่นอยู่สองตัว เหมือนเดิมนะคะสำหรับตัวเด่นนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางจ้าชมเพื่อความบันเทิงนะคะพี่น้องค่ะ ก่อนจะไปรับชมตัวเลขกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยีนด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจ้าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ตัวเด่นวันนี้นะคะตัวเด่นวันนี้ ตัวเด่นวันนี้ก็จะมี เก้านะคะได้เก้ามาจ้ะพี่น้องจ๋า เก้ากับสี่นะคะ เก้ากับสี่จ้าอุ้ย เผื่อพี่น้องจะชอบสายวิ่งสายลูดเนาะแต่ยิงก็จะเจาะให้เหมือนเดิมจ้าเด่นละห้าคู่นะคะ ยินจะยังไม่เน้นตัวให้นะคะจะยังไม่เน้นตัว ว่าตัวไหนตัวไหนเนาะยินจะยังไม่เน้นให้นะคะยินจะเจาะให้นะคะ พี่น้องก็ชมพิจารณาดูนะคะว่าชอบตัวไหนเนาะ สำหรับเด่นเก้านะคะ โทษทีนะคะพี่น้องคะ อันนี้ศูนย์นะคะไม่ใช่เก้านะคะ เด่นศูนย์จ้าพี่น้อง ศูนย์นะคะศูนย์กับสี่จ้า ศูนย์กับสี่นะคะสำหรับเด่นศูนย์ หญิงก็จะเจาะให้เลยนะคะ ก็จะมีศูนย์เก้านะคะ ศูนย์ศูนย์จ้า ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่นะคะ จะมาด้วยกันหรือเปล่านะพี่น้องเนาะตัวเด่น ลาวสตาร์กับลาวทีวีนะคะ สำหรับเด่นสี่นะคะ สี่ก็จะมี สี่ห้าจ้า สี่หก สี่สอง สี่สาม แล้วก็สี่เก้านะคะสิบคู่นะคะเด่นละห้าคู่จ้ะพี่น้องจ๋าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะอย่าลืมนะคะ เดี๋ยวยีนจะลองติ๊กติ๊กตัวที่ยีนชอบนะคะพี่น้องก็พิจารณาดูนะคะ จะมาด้วยกันหรือเปล่าเนาะ จะมาด้วยกันหรือเปล่า ศูนย์ศูนย์ก็เคยมาอยู่นะคะไม่ใช่ไม่เคยมานะคะศูนย์ศูนย์ เลขเบิ้ลเนาะ แค่นี้พอเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอไว้ได้นะคะสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะท่านไหนไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านเลยจ้า ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยีนด้วยนะคะ สวัสดีจ้า